สวัสดีค่ะ สาวเชอมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อสองมื้อที่แล้วพี่น้องจำได้บ่ว่าซ้อแอนน่ะ เป็นวันหยุดของเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือบ่หยุดเพิ่นคือตามไปดูแลบอสบอยถึงหลังเวทีเนาะค่ะพี่น้องคันเป็นแฟนคลับของแอนอรดีจริงๆจะจำคำเว้าของแอนได้เนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นเว้าว่าจั่งใดเดี๋ยวสิไปทวนความจำให้ฟังเนาะค่ะว่าแอนเว้าอิหยังแหน่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าคันผู้ใดเป็นแฟนของแอนแอนจะทำให้ แฟนน่ะมีความสุขที่สุดเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ซ้อแอนเลาก็เลยบอกว่าพี่บอยอะ เหนื่อยกับแอนมาหลายแล้ว อะไรที่แอนตอบแทนได้แอนก็จะทำนะคะเฮ้ยซึ้งเนาะ มื้อนี้บัดมาฮอดมื้อนี้แล้วเนาะ ซ้อแอนก็พิสูจน์ให้แฟนคลับ ทำให้แฟนคลับเห็นแล้วเนาะค่ะว่าสิ่งที่เพิ่นเว้ามาน่ะ เพิ่นก็ทำให้เห็นแล้วเนาะ ทั้งไปดูแลเสื้อผ้าอาหารการกินก็คือ feel แฟนอะเนาะ feel ดูแลแฟนนะคะ ก็เห็นตั้งแต่ตอนที่เจออยู่อาจจะมีรูปหลุดมาเนาะตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่สนามบิน แล้วก็อยู่เทิงรถที่เพิ่น จู๋จี๋กันอิหยังจั่งซี้เนาะ <laughs> ลูกบ้านผู้ใดได้เบิ่งคลิปไลฟ์สดเพิ่นแหน่เนาะโอ๊ยบ่ฟื้นเนาะตายเรียบแล้วเทิงไปถ่ายรายการต่อเนาะค่ะเพิ่นก็สิเว้า มันยาวเนาะสิมี moment นั้น moment นี้หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ น่ารักค่ะ ลูกบ้านก็มื้อนั้นก็บ่ฟื้นเนาะ น่ารักค่ะนั่นล่ะค่ะก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่า นั่นล่ะซ้อแอนก็พิสูจน์ให้ แฟนคลับเห็นแล้วเนาะค่ะ ว่าสิ่งที่เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นทำได้แล้วนะคะจั่งใดก็ ติดตามต่อเนาะค่ะอนาคตสิเป็นจั่งใดเราก็เป็นแฟนคลับก็คอย support เพิ่นต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืม กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆของสาวเชอนำเด้อค่ะพี่น้องคันคิดเรื่องใดได้เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย